ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่เป็นภาพบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับ การเดินทางระหว่างกำลังสิเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศภาพ สองข้างทางนะครับสิมีงัวมีควายนะครับเขาเจ้ากำลังสิไล่ต้อน เข้าคอกนะครับ ขี่มาพ้อฝูงงัวพอดีนะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงนะครับ ประมาณห้าโมงแลงนะครับ ห้าโมงแลงกว่าๆนะครับตะเว็นยังบ่ทันตกดินนะครับตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ นี่คือ ความเป็นอยู่ของ คนไทบ้าน ของอำเภอเกษตรวิสัยนะครับโซนนี้สิเป็นทุ่งกุลานะครับเขาเจ้าสิเฮ็ดนาข้าวนะครับนาปี รอแต่น้ำฝนอย่างเดียวนะครับเฮ็ดน้ำ เขาเจ้ามาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็ ปล่อยมาเลยเด้อครับ ยามมื้อเช้าก็ไล่ออกจากบ้านปล่อยมาเลยยามมื้อแลงก็มาลัดเอา ไล่ลัดมันอวยคืนกลับบ้านนะครับ เลี้ยงง่ายพี่น้องแถวนี้มีแต่ทุ่ง ปล่อยไปเลยคันเกี่ยวข้าวแล้วสิยากแหน่แต่หน้าฝนล่ะครับต้องหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้มันนะครับ ตื่นรถแล่น ตื่นรถแล่น งัวแล่นเลยนี่ ค่อยๆไปพี่น้องค่อยๆไปครับ แถวนี้นะครับเขาสิเอิ้นทางพาดนะครับทางพาด เลี้ยวขวามือนี่สิเป็นเอ่อทางไปโนนเสียวนะครับเป็นคลองชลประทานนะครับโนนเสียวเขาเอิ้นทางพาดนะครับ จากที่ขี่รถมาได้พักหนึ่งนะครับพี่น้องสิสังเกตเห็นว่าสองข้างทางสิมีแต่ป่ายูนะครับ นี่คือเป็นพืชเอ่อ เป็นพืชที่เขาเจ้าเอ่อเป็นต้นไม้นะครับเป็น ไม้ที่เขาเจ้าปลูกนิยมปลูกกัน แถวนี้นะครับ สองข้างทางนะครับก็คือไม้ยูคาลิปตัสนี่เป็นไม้ ที่มันทนแล้งนะครับสามารถอยู่ได้โดนนะครับปลูกเที่ยเดียวแล้วก็ตัดไม้แล้วก็ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับเขาเจ้าก็สิหาตัดไม้ยูขายนะครับ หารับซื้อไม้ยูเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับหลังจากที่ เก็บเกี่ยว ข้าวแล้วนะครับ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วคืออาชีพสะสางนะครับสูบสูบสาง สะปลานะครับเขาเอิ้น ค้าปลาค้าหนองนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็สิมา หาเบิ่งปลาเบิ่งหยังนำสางเพิ่นแล้วก็ไปตกลงราคากันนะครับ ว่าสิซื้อขายเท่าใดแล้วก็ เอาเครื่องสูบน้ำมาตั้งแล้วก็จับไปขายอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ใกล้สิเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง มาฮอดนี่ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านนะครับ นี่คือทางเข้าบ้านนะครับ สองข้างทางนะครับ เบิ่งบรรยากาศตอนแลงนะครับเขาเจ้าก็สิปลูก ต้นไม้ปลูกหยังล่ะครับแถวนี้ มีป้ายบอกทางป้ายประตูโขงนะครับ เป็นบ้าน เป๋าตะข้องนะครับเป๋าตะคองตำบลทุ่งทองอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่สุดเขต ของอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ มี พื้นที่นะครับติดกับ อ่าอำเภอชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็สิติดกับอำเภอพยัคฆ์นะครับ เขตอำเภอพยัคฆ์จังหวัดมหาสารคามนะครับ หม้องนี้ถือว่าเป็น เขตแดนนะครับ เขตแดนรอยต่อสามจังหวัดเลยนะครับ นี่คือหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่มีหนองประจำหมู่บ้านนะครับสองฝั่งข้างทางนะครับทางเข้าบ้าน ซ้ายซ้ายมือกับขวามือนะครับ นี่คือหนองประจำหมู่บ้าน เจริญไปหลายตัวพี่น้องเดี๋ยวนี้ มีทางลาดยางมี อิหยังการคมนาคมสะดวกหลายขึ้นกว่าเก่านะครับแต่กี้ยังเป็นทางดินแดงอยู่นะครับ บ่ได้ กลับบ้านโดนรถ พัฒนาไปหลายนะครับหมู่บ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังใหม่เรือนมีแต่หลังใหญ่ๆนะครับพวกนั้นสองชั้นสองชั้นเลยนะครับ เฮ็ดเรือนแข่งกันครับบ้านนี้ <laughs> เศรษฐกิจดีนะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่ง ก็คืออาชีพเสริมของชาวนาก็คือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ มีทุกเรือนนะครับ เกือบสิทุกเรือนก็ว่าได้นะครับ เรือนหนึ่งนี่บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง เรือนหนึ่งนี่สิบโตขึ้นนะครับ แต่ลางคนเพิ่นบ่เลี้ยงหลายเพิ่นก็เลี้ยง งัวพันธุ์นะครับงัว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ท่า หาทับนะครับ ซ้ายมือสิเป็นแท็งประปานะครับแล้วก็เป็นวัดนะครับ วัดของหมู่บ้านวัดเจริญศิลป์นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นถนนกลางบ้านนะครับพี่น้องเส้นถนนกลางบ้านตรงไปพู้น ทางทางเข้าบ้านสิเป็นคุ้มเป็นออกนะครับ ตรงมานี่เลยหน้าวัดมานี่เป็นถนนกลางบ้านไปพู้นของผมบ้านเรือนผมอยู่คุ้มเป็นตกนะครับ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่ถนนมาฮอดนี่สิเป็นสี่แยกนะครับกลางบ้านนี่ซ้ายขวามือเขาเอิ้นสี่แยกกลางบ้านนะครับ สองฝั่งนี่คือเป็นเป็นเขตแดนแบ่งหมู่นะครับ หมู่สามสิอยู่ขวามือหมู่สองสิอยู่ซ้ายมือนะครับเขตแดนแบ่งแบ่งหมู่บ้านนะครับ ของหมู่บ้านเดียวกันแหละแต่ว่าคนละหมู่ หมู่สองหมู่สามนะครับเพิ่นเอิ้น เดี๋ยวนี้ก็บ่แม่นสิเป็น ฮอดเจ็ดแปดร้อยหลังคาเรือนแล้วบ่ครับ ใหญ่เติบอยู่บ้านก็ได้เป็นบ้านตำบลนะครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับนี่คุ้มเว้นตกนะครับ ทางเข้าบ้านอยู่คุ้มเว้นออก เรือนผมอยู่คุ้มเว้นตกนะครับ แต่ว่าทางพี่ก็เป็นทางออกได้คือกันนะครับ มีน้ำอ้อมหมู่บ้านเลยนะครับบ้านผม มาฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่คือ ทางเส้นนี้จะเป็นคอนกรีตนะครับ ถนนคนละโครงการนะครับ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วขี่เบาๆฮอดยามมื้อแลง เงียบดีตัวครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเรานะครับ มีโอกาสมีเวลาก็มาเล่นมาเที่ยวมายามบ้านแหน่เด้อพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยได้มาดู๋ดอกเดือนละเทื่อ สองเทื่อมาธุระนะครับ สิไปอำเภอเสลภูมิก็ต้องแวะมาหาเฒ่าแม่ก่อนนะครับ สองเฒ่าตายายนะครับ นั่งอยู่เถียงนา แนมเบิ่งรถลูกชายมาแล้ว ฮอดแล้วครับเรือนผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ